โอเคนะผมก็กลับสาวกับสมตอนนี้กันด้วยนะในเกม Roblox นะผมเนี่ยมันจะมีชื่อว่า Fisch นะผมซึ่งคลิปนี้จะเป็นการมาบอกอัปเดตคร่าวๆแล้วกันนะผมเพราะว่าเรื่องเบ็ดนะผมจะไว้คลิปหน้าแล้วกันนะผมอัปเดตมันจะเป็น1.04.0 นะผมซึ่งอัปเดตเนี่ยมีอะไรบ้างนะผมอย่างแรกเลยนะผมในอัปเดตนี้นะมี ปลาใหม่นะผมน่าจะเป็นฉลามนะผม พันธุ์ใหม่นะผมที่สามารถตกได้นะผมในShark Event นะผมตอนที่ผม on เซิร์ฟมาประมาณ3ชั่วโมงเนาะมันก็ยังไม่เกิดนะผมแล้วก็ต่อไปนะเหมือนจะมีปลาระดับ mythic กับ rare ที่เกาะ ที่ผมอยู่ตอนนี้นะเป็นเกาะอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมจะ ลองเปิดดูแล้วกันนะผมเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้มา scout ดูนะผมว่ามันมีตัวอะไรนะผมจะไม่เห็นนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ที่ไหนเหมือนกันนะผมถ้าใครรู้เนี่ยก็สามารถที่ Comment มาได้นะผมที่เขาเพิ่มมาจะเป็นปลาระดับ mythic นะผมกับระดับ rare นะผมหรือว่าตบเอาตรงนี้เลยอย่างนี้หรือเปล่านะผมก่อนอื่นนะผมขอเช็คดูแล้วกันนะผมว่ามันมีจริงไหมนะครับผมมันอันไหนวะเนี่ยอ๋ออันนี้ อ๋อจริงด้วยนะผมเพิ่มปลา mythic มานะผมซึ่งเงามันก็ ปลาอะไรวะนะ ต่อไปนะผมbuff นะผมDestiny Road นะผมเพิ่มโอกาสจับปลา shiny กับ Sparking นะผม 5% นะผม ก็คือเบ็ดตัวนี้เลยนะครับผมมันทำการปรับมาใหม่นะผมก็มีโอกาสตบได้ shiny นะผมกับSparking นะผม 5% นั่นเองนะครับผมซึ่งเราลองตบเล่นๆกันดูนะผมเผื่อมันมานะผมจริงๆมันก็ ไม่ควรมาหรอกนะผม ผมจะตบตัวเดียวแล้วได้shiny เลยนะครับผมซึ่งดูที่ไหนนะเราก็จะดูตรงหลอดปลาเนาะมันจะมี อันนี้ขึ้นเนาะ อ๋อเหมือนเราจะได้Sparking นะผมซึ่งมันก็ ดูง่ายเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคนะผมก็อย่าลืมลองมาตกกันดูนะผมปลาที่ผมได้ก็ตัวแรกเลยนะครับผมโอเคนะผมแล้วมันเหมือนจะมีเรื่องเบ็ดใหม่นะผมSecret Special Route นะผม มันเหมือนจะเท่าที่ผมไป scout ดูนะมันเหมือนจะอยู่ตรงนี้นะผมก็ไม่แน่ใจนะว่า เราจะเข้าไปยังไงนะผมเดี๋ยวผมจะวิ่งมาให้ดูนะครับผม นี่นะผมซึ่งมันอยู่ตรงนี้แหละนะซึ่งวิธีการเข้าไปเนี่ยเราจะ มองตรงนี้นะโอเคซึ่งพอเราทำมุมบั๊กแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นด้านในนะด้านในเหมือนจะมีลิฟต์อยู่นะซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเข้าไปยังไงนะผม ก็ถ้าผมมีข้อมูลเนี่ยผมก็จะมาบอกอีกทีละกันนะครับผมต่อไปนะผมเพิ่มเลเวลนะผม500นะผมแล้วก็นะผมคนที่เลเวลถึง500นะผมจะได้รับรางวัลพิเศษนะผมซึ่งอาจจะเป็น เรือนะผมหรือว่าเบ็ดตกปลาใหม่หรืออะไรต่างๆนะผมแล้วก็มันจะแก้บั๊กต่างๆแล้วก็ทำให้เรือนะผมขับง่ายขึ้นนะผมก็มีอีโมจิใหม่นะให้เราทำการทับ emote นะแล้วก็พิมพ์ ปั๊บนะผม นี่นะครับผมก็ มันจะเป็นอีโมจิที่อีโมจิฟรีนะผมที่สามารถใช้ได้ใน map นี้นะผมก็จะเป็น บอกนะผมว่าเราตกปลาไปกี่ตัวแล้วประมาณนั้นเลยนะครับผมโอเค ซึ่งแล้วก็อีกอีโมจิหนึ่งนะผมก็จะเป็น showcase นะครับผม เหมือนเราต้องหยิบอะไรสักอย่างนะผม โอเคสมมติผมลองหยิบหินแล้วกันนะผม ป้าบ นี่นะผมตัวละครเราก็จะหยิบหินนะผมซึ่งเราสามารถหยิบปลาได้ด้วยอย่างหนึ่งนะผมเนสซีนะผมไม่สามารถตกได้แล้วนะผมแจ้งให้ทราบก่อนนะว่าเนสซีนะมันเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองนะผมซึ่งมันน่าจะไม่กลับมาอีกแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมแต่ว่ามันก็ไม่มีให้เราตกแล้วนะสำหรับคนที่อยากตกเนสซีเนี่ยก็ ไม่มีโอกาสแล้วนะผมนอกจากจะไปหาซื้อเอานะครับผมแน่นอนเขาได้เพิ่มระบบ shop เข้ามานะผมซึ่งจะมี double server luck ด้วยนะผมอยู่แค่ประมาณ 15 นาทีนะผมซึ่งถ้าเราซื้ออันแรกไปเนี่ยมันจะเป็นคูณ2นะผมแล้วมันจะมีให้ซื้ออีกรอบนึงนะจะเป็นคูณ4นะผมมันจะทำการ double server นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ไม่น่ามี game pass ใหม่ๆนะผมโอเคนะผมเรื่องอัปเดตก็มีประมาณนี้นะผมเนาะที่ผมอ่านใน Discord ผู้พัฒนามานะผมก็คือ Discord เกมนั่นแหละนะผมก็ สำหรับใครนะผมที่รู้นะผมว่าเบ็ดใหม่ทำยังไงนะผมซึ่งเบ็ดใหม่มันจะเพิ่มมา2เบ็ดนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากรู้นะก็สามารถพิมพ์ Comment ไว้ใต้คลิปได้นะผมผมจะมาอ่านแล้วก็มาทำให้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับ See ya ครับผม